สวัสดีค่ะ วันนี้อนุชมาแต่เช้านะคะ ก็คือ อ่า ตอนเช้าที่ออสตินนะคะ ชีวิต ตอนเช้าเช้า ช่วงนี้ก็มาดูตะวันขึ้นทุกวันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นปกติเมื่อก่อนก็ตื่นเช้าแหละ แต่ไม่ได้ออกจากบ้านเนาะจนกว่า จะแบบประมาณแปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง เอ่อ ไปรับสามีแต่เช้าเนาะ คือจริงๆแล้วไม่ มัน คือจริงๆแล้วอะไม่ใช่ไปรับสามีแต่เช้าหรอก แต่ว่านุ้ยอยากไปขับรถแต่เช้านะ ทีนี้เห็นตะวัน โอ้ มันสวยมาก แสงอาทิตย์สวยมากยามเช้า วันนั้นน่ะสวยจริงๆเลย คือแบบ เราก็เลย โอ้ เราจะต้องมารับแสงตะวันตอนเช้าทุกวันละ ก็เลยตัดสินใจเดินมานะคะ อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ ถ้าแถวบ้านก็จะมี ตึกบังต้นไม้บังอันนี้นะคะ ทีนี้พอเดินมาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะมาเจอ ก็จะไม่ค่อยมีละ นี่คือตะวันขึ้น แสงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า วันนี้มีเอ่อ เมฆนิดนึงเนาะ ส่วนส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นสนามกีฬา อันนี้คือสนามกีฬานะคะ สนามกีฬาของโรงเรียน นี่เป็นของโรงเรียนนะคะ แต่ว่า ข้างหลังนู้นเขาก็ใช้เป็น วันเสาร์เขาก็จะมาขายของนะคะ คือแบบไปไกลอยู่ เดินอ้อมไปไกลอยู่ค่ะ เป็น พื้นที่ว่าง รถตำรวจก็มาจอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้ก็เป็น เหมือนที่ว่าการ ของเมืองนี้นะคะ เป็นชานเมืองออสติน เป็นชานเมืองนะคะ เรียก เอ่อ เรียกว่า Sunset Valley นะคะ อันนี้ก็ เป็นที่ว่าการของเขา ส่วนบ้านที่ว่ากำลังจะย้ายมาเดือนหน้านะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ไกลมากเลยอะ ไม่ คือเดินมา ยี่สิบ นาทีจากบ้านเก่า อันนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่าอยู่มาก แล้วก็ พอดู ตะวันเสร็จแล้วนุ้ยก็จะเดิน เลาะไปทางเนี้ย ก็เดิน มันมีที่เดินนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบกว่าๆเนาะ นั่นแหละค่ะ ตะวันขึ้นแล้วค่ะ ตอนเช้าๆ อย่างที่อานุ้ยบอกนะคะ ตอนเช้าๆ เอ่อ อย่างที่อานุ้ยบอกคลิปเก่าอะ ตอนเช้าให้ให้ดู แสงตะวัน ตอนเย็นให้ดูแสงตะวันนะคะ ถอดแว่น เพราะว่าอานุ้ยน่ะเป็นคนที่ใส่แว่น ถ้าตื่นมาก็ต้องหยิบแว่นเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นมองไม่เห็น อ่า ทำอะไรก็เหมือนกับมัวมัวแสงไม่พออะไรเงี้ยเนาะ อ่า แล้ว ตาเรานะคะจะสัมผัสกับจะเซนส์ก็คือจะสัมผัสกับแสงกลางกลางวันกลางคืน อ่า ตอนเนี้ยตาเราก็จะรู้ละ ว่า เออ เนี่ยตอนนี่ตอนเช้านะ เหมือนกับ เข้าไปในระบบนาฬิกาในร่างกายเราน่ะว่าตอนเช้าเราตื่นได้ แล้วตอนคืน เอ่อ ก็จะหลับง่าย หลับทั้งคืนอะไรเงี้ยนะคะ มันมีอยู่คืนสองคืนนะคะ ที่นุ้ยหลับทั้งคืนเลยแบบไปนอน สามทุ่มหรือสี่ทุ่มนี่แหละ แล้วตื่นตีห้า คือไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา อ่า ไม่ได้ลุกเข้าห้องน้ำอะไรเลย ก็คือแบบว้าว มันอลังการมาก แสดงว่าร่างกายเริ่มปรับนะคะ เพราะว่าอนุ้ยทำ ทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือแบบเดินช่วงกลางวัน แล้วไม่ได้ใส่แว่นเนาะ ทีนี้ก็เลยจะ เออ เออ โอเค เราจะมาดูแสงตะวันตอนเช้า เพื่อที่จะได้รับ อ่า พลังงาน แสงนะคะ แสงตะวันตอนเช้ามันก็ต่างกับแสงตะวันตอนเที่ยง หรือว่าตอนสาย คือ มันจะมีพลังงานต่างกันนะคะ คือพลังงานเนี่ยมันมีตลอดในแสงเนี่ย แต่ว่า แต่ทั้งวันเนี่ยก็จะเป็นแสง คนละระดับเนาะ ก็คือแบบสำคัญก็คือเรา อ่า ไม่จำเป็นจะต้องใส่แว่น กันแดดหรือว่า คือแว่นสายตามันก็จำเป็นนะคะ แต่ว่าถอดบ้างก็ดี อ่า แอนนุ้ยก็เห็นนะคะ เวลาเดินอะไรเงี้ย ไม่จะ คือ อ่า เวลาอยู่ในบ้านก็ต้องใส่ เพราะว่าจะต้อง อ่านหนังสือหรือว่า เออ ทำกับข้าวทำนู่นทำนี่นะคะ อยากเห็นชัดๆอะไรเงี้ย แต่พอเดินมาแล้วเราก็ไม่ต้องโฟกัสสายตาแล้ว ก็เลย โฟกัสกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยถอดแว่น ถอดแว่นในอย่างน้อยก็ชั่วโมงหนึ่งเราเดินมาเงี้ย เอ่อ สี่สิบนาทีเราเดินมาแล้วก็เดินกลับ นี่นะคะ นี่คือแสงตอนเช้านะ คือสายตาเราเนี่ยนะคะ เป็นนาฬิกาสัมผัสกับทุกอย่าง เข้าไปในสมอง สายตาเราจะมีเซ็นเซอร์อะ เหมือนคอมพิวเตอร์ ไปสัมผัสกับสมอง แล้วก็บอกว่าสมองบอกร่างกายเราว่าเนี่ยตอนเช้าแล้วนะ ถ้าเป็นแสงตอนเย็นก็เราจะสัมผัสได้ว่า ถ้าดูตาเปล่านะคะ เข้าเดินกับธรรมชาติ เห็นแสงด้วยตาเปล่า ร่างกายเราก็จะรับรู้ว่าเนี่ยตอนเย็นแล้วนะ มันเป็นนาฬิกาค่ะ ในร่างกายเรานะคะ จะจะสัมผัสด้วยสายตานะคะ เขาเรียกว่าอ่าบาไอ้ clock clock ก็คือนาฬิกาเนาะ ก็คือร่างกายเรามีนาฬิกาอยู่ในตัวเรานี่แหละ เขาจะรู้โดยอัตโนมัติ ค่ะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดี แล้วก็แอนนุ้ยทำคลิปซับไทยเกี่ยวกับหนังสือที่มนุษย์เนี่ยถูกเลี้ยงให้เชื่องนะคะ เข้ามาติดตามได้นะคะ ในช่องเก่า Nui Natta นะคะนุ้ยก็แชร์ไปใน Facebook แชร์ไปใน ไลน์ คือหนังสือเล่มนี้มันมันรู้สึก มันมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะ แต่หนังสือเล่มนี้เปิดตาเยอะเลยนะคะ ถ้าใครสนใจไปไปอ่านซับไตเติลนะคะ สวัสดีค่ะ